กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EXODIAZ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเรามีข่าวล่าสุดนะครับของเกม Call of Duty Warzone นะครับผมซึ่งได้ทำการอัปเดตเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เองนะครับผมในส่วนของตัวอัปเดตนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมเริ่มแรกนะครับผมในส่วนของตัว Bug Fix นะครับผมเขาบอกว่า Fix a issue allowing multiple squad to enter the same red door นะครับผมแต่ก็คือเขาได้ทำการแก้ไขในส่วนของตัว red door นะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อก่อนมันอาจจะเข้าได้หลายประตูเดียวครับผมเข้าได้หลาย squad เลยนะครับผมแต่ตอนนี้ทำการถูกทำการแก้ไขและให้เข้าได้แค่ squad เดียวเท่านั้นนะครับผมต่อไปในส่วนตัวที่ สอง ก็คือ fix a issue where the battle pass tier were not unlocked correctly when the battle pass or the battle pass bundle were received as a gift นะครับผมเขาบอกว่าในส่วนของตัว Battle Pass นั้นนะที่เราได้รับเป็นในส่วนของตัวของขวัญนะครับผมโดยปกติแล้วมันจะไม่ unlock ตามที่เราแบบอัพเวลตามสมมติได้เราเลเวลนี้ควรจะได้ปืนใช่ไหมครับผมมันอาจจะไม่ได้ปืนนะผมในส่วนนี้ก็คือได้ทำผู้พัฒนาได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ทำการ unlock โดยเป็นปกติดีแล้วนะครับผมต่อไปเขาบอกว่า fix the issue with the P P S H forty-one where the K G B Eliminator และ Ground Suppressor Attachment icon were appearing as a white box นะครับผมแต่ก็คือเขาได้ทำการแก้ไขในส่วนของตัวปากกระบอกปืนของตัวปืน P P S H สี่สิบ ของ Cold War นะครับผมถ้าเกิดว่าคนใช้ในส่วนของตัว K G B Eliminator และ Ground Suppressor นะครับผมอาจจะได้เห็นในส่วนของตัวเป็น white box หรือว่าคือกล่องสีขาวแทนที่ได้เห็นปากกระบอกปืนนะครับผมตอนนี้ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเรามาดูในส่วนของตัว Weapon กันนะครับผมเขาบอกว่า we are general pleased with the state of balance and we do not think anything need to be immediately addressed. However, we do feel there are some outliers in the assault rifle category that has been top tier long enough that it is now appropriate to reduce their power level to give another weapon some time in the spotlight. Those changes will be coming very soon นะครับผม โดยสรุปสรุปก็คือทางผู้พัฒนานั้นนะเขาได้ทำการเล็งเห็นแล้วว่าปืน Assault Rifle บางปืนนะที่เป็น meta นะขณะนี้ครับผมมีอานุภาพที่รุนแรงและเป็น meta นานเกินพอควรแล้ว ในส่วนของตัวอัปเดตนั้นนะจะถูกต้องทำการถูกทำการ balance ในเร็วๆนี้ และจะมีในส่วนของตัว patch note ให้เราอ่านอย่างเงี้ยในอนาคตในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมแต่ในส่วนของตัววันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูพร้อมกันกันเลยปืนแรกนะครับผมในส่วนตัวปืน Assault Rifle หรือปืน A S V A L ของตัว Modern Warfare นะครับผมเขาบอกว่า maximum damage decrease from thirty to twenty-sevenนะครับผมก็คือลด damage ลงของปืน A S V A L จาก สามสิบ เป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็คือ nerf ปืน A S V A L ลงนะครับต่อไปในส่วนของตัว Submachine Gun นะ Fennec ของตัว Modern Warfare หรือก็คือ Vector ที่เรารู้จักกันนะครับผมเขาบอกว่า Bullet velocity increase by สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้คือ buff ขึ้นมา buff ความเร็วของกระสุนขึ้นมา สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะต่อไปตัว Submachine Gun Charlie Modern Warfare หรือก็คือ เอ็ม พี ไฟ ของปืน Modern Warfare นะครับผมได้ถูกทำการ nerf อย่างแรกเลยคือ Maximum Damage Decrease จาก สามสิบสี่ เป็น สามสิบเอ็ด นะก็คือ damage ลดลงจาก สามสิบสี่ เป็น สามสิบเอ็ด นะ ต่อไปในส่วนของตัว Maximum Damage Range Decrease จาก ห้าจุดสี่ เป็น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ damage ระยะกลางไกลนั้นนะถูกทำการลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไป Upper Torso Damage Multiple Increase จาก หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม เพิ่ม damage ของตัวอกขึ้นไปนะครับผม อกไปถึงหัวขึ้นไปจาก หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม ต่อไปในส่วนของตัวปืน โอ ที เอส ไนน์ นะครับผม ของตัว Cold War เขาบอกว่า เอ ดี เอส Weapon Sway Decrease ก็คือในส่วนนี้เขาบอกว่าแก้ไขในส่วนตัว Iron Sight ที่ปกติจะมองยากในการ track enemy นะครับผม ก็คือทำให้ทำการการส่ายไปส่ายมาของตัวปืนลำกล้องลำปืนเนี่ย จากการตักเดิมส่ายไปส่ายมาตอนนี้เริ่มการส่ายไปส่ายมาลดลงทำให้สามารถมองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นยิงได้ง่ายขึ้น track enemy ได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปในส่วนตัว handgun หรือว่าปืนพกนะครับผม ปืนแรกจะเป็น แอมป์ หกสิบสาม ของตัว Cold War นะ เขาบอกว่า maximum damage decrease จาก สามสิบสาม เป็น สามสิบเอ็ด นะ damage ลดลงนะ จาก สามสิบสาม เป็น สามสิบเอ็ด นะ ส่วนตัว mid damage ตอนนี้เป็น ยี่สิบแปด แล้วก็คือระยะกลาง damage ระยะกลางอยู่ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับผม ต่อไป minimum damage decrease จาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบสาม ก็คือ damage ต่ำสุดของตัวปืนเนี้ยลดลงจาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบสาม นะครับผม ต่อไป เอ็ม สิบเก้า ของตัว Modern Warfare นะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะถูกทำการมีผลก็ต่อเมื่อคุณใช้ Akimbo หรือว่าปืนคู่นั่นเองนะครับผม ถ้าใช้เป็นปืนเดี่ยวๆจะไม่มีผลนะ เขาบอกว่า maximum damage decrease จาก สามสิบสาม เป็น ยี่สิบเก้า ก็คือ damage สูงสุดได้ถูกทำการลดจาก สามสิบสาม เป็น ยี่สิบเก้า นะ ต่อไป mid damage decrease จาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบห้า ก็คือ damage ระยะกลางนั้นนะถูกทำการลดจาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ต่อไป minimum damage decrease from ยี่สิบสาม to ยี่สิบ นะครับผมก็คือ damage ขั้นต่ำที่สุดถูกทำการลดลงจาก ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบ เรียกได้ว่า เอ็ม สิบเก้า ถูกทำการ nerf ครั้งใหญ่เลยนะ ในส่วนตัวปืนนี้ก็อาจจะต้องทำการเปลี่ยนไปเล่นปืนอื่นแทนนะครับในส่วนของตัว Akimbo นะปืนอื่นอาจจะดีกว่าแล้วก็ได้ที่ถูกทำการ nerf ขนาดนี้นะครับผมต่อไปในส่วนตัว Cyclops นะครับผมหรือปืนกลเอ่อปืนพกที่ยิงรัวได้นั่นเองนะครับของตัว Modern Warfare นะเขาบอกว่า This Change เนี้ยจะมีผลก็ต่อเมื่อคุณใช้ของตัว Solo Kit หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอ็ม Auto นะครับผมผมคิดว่าในส่วนนี้น่าจะเป็นปากกระบอกปืนหรือว่าที่ปืนที่เอาไว้สามารถกดยิงเป็น auto ได้นั่นเองเหมือนปืนกลได้นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนั้นก็คือจะมีผลเอฟเฟกที่ทำการทำการ nerf ในวันนี้นั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือในส่วนตัว maximum damage decrease นะครับผมเขาลดลงจาก ยี่สิบเจ็ด เป็น ยี่สิบสี่ นะ damage สูงสุดลดลงจาก ยี่สิบเจ็ด เป็น ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมต่อมา mid damage decrease จาก ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบ นะ damage ระยะกลางนั้นนะถูกลดลงจาก ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบ ครับผมต่อไป minimum damage decrease จาก สิบเก้า เป็น สิบเจ็ด ครับผมก็คือ damage ระยะน้อยที่สุดอะ damage น้อยที่สุดก็คือลดลงจาก สิบเก้า เป็น สิบเจ็ด นะครับผมก็คือทำการ nerf ลงไปสำหรับปืนพก สอง ปืนนี้นะครับผมสำหรับตัวอัปเดตก็ วันที่ สิบหก ก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรอรอกันต่อไปว่าในส่วนตัวอัปเดตในอนาคตที่เขาทางผู้พัฒนาได้แจ้งไว้ในส่วนตัว Assault Rifle นั้นจะมาเมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าเร็วๆนี้นะครับบอก very soon นะเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับตัวอัปเดตของวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรถูกใจหรือไม่ครับผมตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจในวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมข่าวสารใหม่ๆในตอนต่อๆไปนะครับผมแล้ววันนี้ผมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าบ๊ายบายเจอกัน